ที่มาที่ไปนะครับผม
ถูกก็คือนะคะเราเราจะให้คุณเจมาเนี่ยแหละเป็นคนใบ้ว่าละครเรื่องเนี้ยที่คุณเจมาใบ้เนี่ยชื่อว่าอะไร
อ่า
อ่าแต่ว่าชื่อว่าหลายท่านตอบได้แต่ว่าใครจะไวกว่า
ใช่
ก็คือเดี๋ยวเราจะให้คุณเจมาเนี่ยใบ้ก่อนแล้วเราจะส่งสัญญาณนะคะจะให้ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรอฟังดีไหม
ดีครับ
ดีเนาะโอเค
เราเราเรามีทั้งหมดกี่ท่านนะฮะ
มีทั้งหมดห้าท่านห้าข้อ
อ่าโอเคแล้วเราเลือกจากตรงไหนก็ได้ป่ะหรือว่า
อ่า ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเลือกเป็นโซนดีกว่าดีกว่าอ่าเป็นโซนด้านหน้าในงานก่อนโอเคเรื่องแรกเลยคุณจะดูเอ่อสคริปต์ไหมหรือว่าไม่ต้องดู
ข้างหน้าก่อนครับ อ่าเป็นโซนข้างหน้าก่อนแล้วกัน ดีไหมครับ ได้ครับ เรื่องแรกเลย ดูครับดูครับดูเราเลือกก่อนดีกว่าครับ
ในสคริปต์ดิฉันก็มีเปิดเปื้อนไปนะ
เอางี้เอาข้างหน้าก่อนเอาง่ายที่สุดเลยไม่ต้องพูดอะไรเลยเป็นท่าทางอย่างเดียว
เอาง่ายที่สุด อ่ะท่าทางมาเลยจ้ะจัดมาเลยค่ะ
สำหรับข้างหน้านะครับผม
ค่ะ
ดูนะครับ
จับตาเลยค่ะจับตาดูเลยค่ะ
อ่ะงงยัง โอ๊ย
เอ๊ะ
ใคร
อะไรอ่ะ
มีใครเป็นอะไรครับ
รู้ยัง
อ่าโอเคโอเคเก็บคำตอบไปก่อนใครเราเราเรา
เออ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณ
นับหนึ่งสองสามแล้วก็ยกมือดีไหมครับ
อ่ายังไม่บอกว่าจะให้ยกมือหรือเปล่า
นับนับได้ยินสามปั๊บยกมือเลย
อ่ะลองลองคุณลองดูอ่ะดูนะคุณลองลองสั่งให้สัญญาณ
โอเคครับพร้อมนะครับสาม เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว
ต้องผมบอกนับสามแล้วยกมือเลยเธอเนี่ย
เออ ดีดีนะไวได้อยู่ใช่ไหมเอามาเลยค่ะท่านแรก
ได้ครับ เชิญเข้ามาฟังมามาบอกคำตอบสิครับ
เออโดน โดนเทมาแกล้งเลยทีเดียวนะคะเรียนเชิญเลยค่ะด้านนี้เลย
ละครเรื่องชื่อตัวละคร
อ่า
ออกอากาศ
ถามถามชื่อชื่อชื่อก่อนนะเอาก่อน
อะไรอะไรนะ
เยอะเยอะไป
ไม่ผมจำไม่ได้ไงโอออกไงฝากบอกด้วยครับ
เอาจำ โอเค
ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไร
ชื่อคุณน้องนะครับ
คุณน้องตอบว่า
ละครเรื่อง
ดวงใจในสยาม
ตัวละครชื่อ
เยี่ยมยศ
รู้ได้ยังไง
จำได้
จำได้ใช่ไหมครับเป็นครับ
เยี่ยมยศหล่อมาก
ฮะ
สองพันสิบแปด
อันนี้คือท่าอะไรครับ เช็คบิลวันหลังถ้าเกิดไปร้านอาหารทำอย่างนี้เขาคงเขาไม่เก็ตนะครับผมเคยลองครับ อะไรครับพี่ เอาเช็คบิลครับอย่างนี้พี่ก็พี่ก็ทำอย่างนี้สิอะไรอย่างนี้แต่ว่าถูกต้องเลยครับ
อ่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับรับของรางวัลเลยครับ เชิญนะครับ
คุณเจมาเดี๋ยวเรามีจุดยืนของแต่ละคนค่ะคุณเจมาต้องยืนจุดยืน
อ่า คำพูดครับผม
จ้ะเชิญเลยค่ะข้อสองค่ะ
เดี๋ยวเราพอเราบอกก่อนปุ๊บเก็บคำตอบไว้ในใจอย่าเพิ่งตะโกนออกมานะครับเดี๋ยวเพื่อนรู้นะครับผม
เดี๋ยวคนอื่นรู้
คุณคือผู้หญิงของผม
เอ้
ถึงกับกรี๊ดเชียว
ย แหม คำนี้เนี่ย
ถึงกับกรี๊ดเชียว
คำนี้เนี่ยกรี๊ดกราดเกลียวกราวเลยทีเดียวอ่ะให้คุณให้สัญญาณเลยค่ะ
อ่ะ กลับก่อนครับ เอามือลงก่อนสิลูก
เอามือลงก่อนสิ
อันนี้เราเล่นยาวถึงฝั่งนู้นเลยนะครับฝั่งขวายาวถึงฝั่งนู้นเลย
อ่าใช่ใช่ใช่เล่นยาวเอ่อคุณเจมาสายตายาวมาก
เอามือลง มือลงก่อนนะ
สายตาคล่องมาก
สอง ศูนย์ สี่ สี่ สาม ไปฝั่งนี้หรือเปล่าครับ
เออมาเลยค่ะทีมงานเดี๋ยวขอด้านนี้เลย
ไปฝั่งนี้หรือเปล่าครับ
มาเลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะชื่อคุณอะไรเอ่ย ตอบว่าละครเรื่องอะไร คุณชาปฐพีค่ะ
ตัวละครชื่อ หม่อมอะไรหม่อม หม่อมอ่ะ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  เป็น ถูกต้องครับ
เฮ้ย ยังไงล่ะนะชื่อเต็มก็มาเดี๋ยวยืนตรงนี้ให้เราเลยนะคะมองกล้องตรงกลาง
เกือบไปนะ เกือบไปนะเกือบไปนะ เล่นเล่นเนาะพยักหน้านิดนึงครับเล่นโอเคโอเคครับผมครับ
เห็นนิดเดียวก็เล่น อ่ะข้อสาม
อันนี้จะเริ่มยากขึ้นมาทันทีนะครับ
เรื่องอะไรนะ
อ๋อนี่กันอันนี้เป็นท่าทางอีกอันหนึ่ง
อ่าท่าทางมา
ท่าทาง
ข้อสามค่ะพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นท่าทางนะครับ
แค่นี้ก็รู้เหรอ
เป็นท่าหลับในครับ
แฟนพันธุ์แท้จริงๆอ่ะส่งสัญญาณได้เลยค่ะ เอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
หนึ่งสอง สาม
คนไหน
คุณแม่ไหมครับ
คุณแม่เอามาเลยค่ะขอเสียง
คุณแม่ คือคุณแม่รออยู่ข้างหน้าเลย แม่กล่าวว่าแบบ
หยิบมา
พอปุ๊บขึ้นก่อนเลย
เออนอนมาเลยทีเดียว
แม่ครับอาจจะกอดไม่ได้ครับแม่ออกสื่อครับแม่เดี๋ยวมันจะไม่ดีครับแม่
มันจะไม่ดี อ่ะชื่อคุณอะไรเอ่ย อ่าคุณสังเวียนตอบว่าแม่สังเวียนตอบว่าเรื่องอะไร
มาสังเวียนนะฮะ ละครเรื่อง อาคมตัวละครชื่อ คิมถูกต้องครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ยืนตรงจุดประจำจุดให้หนูเนาะแล้วก็เดี๋ยวมองกล้องทีมงานตรงนี้ด้านตรงกลางเลยต้องเข้าซีน
ข้างในต้องยากๆครับผมเพราะข้างในแบบ
ทำไมคะมีอะไรข้างใน
ทำไมครับ ข้างใน
รู้รู้เนาะรู้เออเขารู้กันน่ะเอาสักข้อมา ไม่ยากไม่ยาก
ผมก็เล่นไปหลายเรื่องผมก็ลืมนะฮะ ผมผมก็ลืมบทละครว่าพูดอะไรไปบ้าง
อ่าเดี๋ยวอะไร
อ่าไม่ก่อนเออ ไม่ก่อนไม่ก่อนไม่ก่อน
อันนี้ว่าเลือกแล้ว
อันนี้เป็นวิธีใบ้ดีกว่า
ค่ะได้เลยได้เลย
ใบ้ถึง อาชีพ
อ่าโอเคอาชีพ
เป็นหมอ แต่ ไม่บอกว่าไม่พูดอะไรต่อต้องเดาเอาว่าเรื่องไหน
อ่า
เพราะเท่ากับว่ามีโอกาสผิดแล้วก็ถูก
ดูสิด้านใน
จ๋าลูกยังไม่ได้ยังไม่ได้นับเลยลูก
อ่ะเดี๋ยวคุณจะมาให้สัญญาณได้เลยค่ะด้านใน
ดูละครพี่เหรอครับ ดูเรื่องอะไรครับ กาสลอนซึ่งก็เป็นหนึ่งในคำตอบเป็นในช้อยส์นะครับผม
เออเป็นในช้อยอาจจะถูกหรืออาจจะไม่ถูก
อาจจะถูกอาจจะผิดก็ได้นะครับผม
เออ
อ่ะเราเราพูดถึงอาการนะครับ
ใช่ค่ะ
เราพอนับสาม นะฮะ
แย่
นับสามแล้วลุกเลยนะครับ สามสิบ สาม
มาเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
คุณชมของเรานะจ๊ะ
คิดมาทั้งคืนเลยนะเนี่ยไอ้สามสิบสามเนี่ย
ยืนประจำจุดให้เราเลยชื่อคุณอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ คุณเป็นอะไรครับ
กบ
คุณกบนะฮะ
ตอบตอบว่า
คิดดีๆก่อนที่จะตอบนะครับ ละครเรื่อง
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ตัวละครชื่อ
ชื่อหมอสัตวรรษ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดาถูก
ทำไมถึงเดาว่าเป็นหมอหมอสัตวรรษครับ
ใช่ วันนี้แต่งตัวเหมือน
เพราะดูหลายรอบด้วยชอบหมอวัดแล้วหมอซับอะครับเฉยๆ ผมชอบความตรงของพี่เขา
โอเคตรงถูก
หลายคนก็จะบอกว่าหมอชื่ออะไรนะหมอซับใช่ไหมบางทีแบบรู้ช้าไป
เออเออใช่
ดูบูไปนิดนึงนะครับผมโอเคดีใจด้วยนะครับเราถ่ายรูปกันครับ
เป็นคำตอบที่ถูกเนาะโอเคเดี๋ยวมองกล้องตรงกลางนะคะ อ่ะเดี๋ยวมองกล้องทีมงานก่อนเนาะจะได้ภาพสวยๆ
ขอบคุณครับดีใจที่ชอบบทละครนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คราวหน้าจะไม่
หันหน้าคุณลงมาข้างล่างจะเล่นไม่เล่น
ไม่ไม่เล่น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 
เล่นหรือเล่นไม่เล่น หันหน้าลงมานะจะได้มาเล่นกันอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ
เขาข้อมูลเขาก็เห็นนะเขาซูมลงมาเขาก็เห็นว่าเราเลือกอะไร
ห้ามซูมนะห้ามโกง
ยัง
ผ่านพ้นไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะอ่ะยัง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 คะ
โอเคโอเคโอเคนี่
โอเค อ่ะ เราให้โซนในงานนะคะ
คนในงานนะครับ
ลองฟังคำใบ้ดูค่ะ
เป็นละครที่มีเพลงประกอบละคร ที่เพราะที่สุดในโลกเลย <laughs> มีโอกาสตอบถูกสองข้อเหมือนกัน
อืมอ่าอยู่ที่ว่าคุณจะเดาถูกไหม
ลองคิดดูดีๆครับเอาเอาแถวหลังมากดีกว่า
อ่ะแถวหลังแถวหลัง
เราไปแถวหลังเลยแถวหลังดูท่าทางไม่น่ามานี้ เป็นเพลงประกอบละครเอ้ยเป็นละครที่มีเพลงประกอบละครที่เพราะที่สุดในโลกเลย
อ่า
สองเรื่องที่ผมเล่น
ให้เดาให้เดาดู
เนาะ เห็นตัวเองใช่ไหม สามอ่ามาแล้วคนหนึ่ง
อ่ามาเลยแม้สีส้มมาเลย
อันนี้อันนี้สุดยอด
สุดยอดของความไวไหวพริบ
ตอบยัง คือถ้าถ้าตอบไม่ตรงเนี่ยแสดงว่าเพลงสองเรื่องนี้มันไม่ได้มันไม่เพราะนะฮะ
อาจจะตอบถูกหนึ่งในสองเรื่องนี้
แต่ถ้าตอบเรื่องอื่นคือแสดงว่าผมผิดหวังครับผมเสียใจ
นะอ่ะต้องลองดูชื่อคุณอะไรเอ่ย นกค่ะ
คุณนกนะครับ
เอ่อดวงใจในไฟดาว
อ่ะเป็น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 คำตอบที่ที่ที่พูดใช่ไหมครับ ให้โอกาสครั้ง ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
สายทานหัวใจ
เป็นเพลงมีเพลงประกอบละครที่เพราะที่สุดในโลกร้องโดย เราเอง ร้องโดยเราเอง เป็น
แสงทางหัวใจ
สายทานหัวใจเพลงชื่อเพลงอะไรรู้ไหมครับ
ยังไง
เพลงชื่ออะไรนะจำไม่ได้ครับ อ๋อ เพลงชื่อเพลงถ้าคุณจะรัก เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เสียงปรบมือด้วยค่ะมีการหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะคะมองกล้องทีมงานเลยตรงกลางก่อนเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเพลงเพราะ